คลิปนี้เป็น episode ที่ 3 ของ One Day Trip with CEO นะคะ เราจะไปกันที่วัดอุภัยญาติการามค่ะ ไปทำอะไร ไปเสริมดวงแก้ชงไหว้ซำปอกงกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ episode ที่ 3 กับซีรีส์ One Day Trip with CEO นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่มี CEO มากับเรานะคะ เพราะแก๊งของเรา sneak out มานะคะ เราเดินออกมาจากตลาดบ้านใหม่นะคะ เพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านตาง้วนนะคะ ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูสับโบราณอร่อยมากๆนะคะ ต้องบอกว่าเส้นเล็กแห้งคือที่สุดแล้วนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ถ้ามาแปดริ้วต้องอย่าห้ามพลาดร้านนี้นะคะ แล้วเราก็เดินย้อนกลับมาค่ะ
ศาลเจ้าพ่อซำปอกง
ปีนี้อย่างที่รู้กันนะคะ
แปดริ้ว
ว่า Knot เกิดปีมะแมนะคะก็คือปีชงเนาะ
วัดอุทัย กา
เราก็เลยจะไหว้พระแก้ชงกันนะคะ
กติการาม
ย้อนกลับมาเพื่อจะไหว้ซำปอกงนะคะ ที่วัดอุภัยญาติการามแห่งนี้ค่ะ ที่นี่นะคะเดิมเป็นวัดจีนนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะแปรสภาพเป็นวัดญวนในนิกายมหายานนะคะ ภายในวัดจะมีลักษณะเหมือนศาลเจ้า เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตนะคะ หรือที่ชื่อเต็มๆเป็นภาษาไทยว่าพระไตรรัตนนายกนะคะ ถ้าเป็นชาวจีนนะคะก็จะเรียกว่าเจ้าพ่อซำปอกงนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีเพียง 3 องค์เท่านั้นนะคะ หนึ่งในนั้นตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ ส่วนอีก 2 องค์นะคะ จะประดิษฐานอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรฝั่งธนบุรีของกรุงเทพนะคะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งอยู่ที่จังหวัดพระนันเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วัดแห่งนี้นะคะ ถ้าโดยสถานการณ์ปกติที่ไม่ใช่โควิด-19 เนาะ ก็จะมีชาวต่างชาตินะคะ ที่เป็นสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันมากราบไหว้หลวงพ่อซำปอกงเป็นประจำนะคะ จะสังเกตนะคะว่าภายในของศาลนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาจริงๆ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เขาไม่ให้จุดธูปด้านในแล้วนะคะ แล้วก็จะจุดธูปอยู่ด้านนอกนะคะ ถ้าตามธรรมเนียมจีนปกติเลยนะคะ เราจะต้องถือกระธูปประมาณ 50 กว่าดอกค่ะ เพื่อที่จะไหว้ให้ครบทุกจุดนะคะ แต่ทุกวันนี้เรามีทางลัดนะคะ ก็คือซื้อธูปใหญ่เลยนะคะ 3 ดอก แล้วก็ไหว้ที่ด้านนอกเลยนะคะ จะเป็นอันเบิ่มเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาไหว้สวดมนต์ข้างในอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้คือหลวงพ่อซำปอกงค่ะ ก็จะสวยงามองค์โตมากเลยนะคะ ที่นี่จะจัดเหมือนคล้ายๆวัดจีนนะคะ แต่ก็จะมีพระไทยด้วยนะคะ จะเปิดเพลงสวดบทสวดตลอดเวลาค่ะ ก็จะมีจุดให้ทำบุญนะคะ ว่าจุดไหนทำอะไรไหว้พระองค์ไหนที่นี่มีทั้งเทพและเซียน ของวัดจีนนะคะ แล้วก็มีพระพุทธของวัดไทยด้วยนะคะ จะสังเกตเลยว่ามีครบทุกอย่างเลย สามารถมาแก้ชงที่นี่ได้นะคะ ชุดเนี่ยค่ะ อันนี้เราไปแก้ชงนะคะ ราคาก็คือตัวเซตที่ใช้เขาจัดเป็นชุดไว้ให้นะคะ ในการแก้ชงก็คือ1ถาดค่ะ ก็คือ 100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีหลวงพี่นะคะ มาทำพิธีให้ค่ะ แล้วเราก็เอาเงินทำบุญนะคะ หยอดไปที่กล่องได้เลย ขั้นตอนนะคะ ก็คือมาเขียนชื่อนะคะ เหมือนคล้ายๆตอนที่ Knot ไปทำที่เล่งเน่ยยี่นะคะ ก็คือจะมีเทียบให้นะคะ ก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปทำตามขั้นตอนที่หลวงพี่บอกได้เลยค่ะ หลังจากที่เราแก้ชงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาจุดเทียนเติมน้ำมันนะคะ จุดเทียนเสริมชะตานะคะ ก็แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ